สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามครับ น้องใหม่ตัวช่วยของน้องใหม่ทีมงานโทรหนึ่งครับ SDLG ฮะ เมื่อวานนี้ไม่เห็นกวาดขี้โคลนครับ วันนี้ก็กวาดขี้โคลนเหมือนเดิม แต่กวาดขี้โคลนลงหลุมค่ะ นี่ เจาะให้ลึกๆ เอาดินแห้งขึ้นมาปั้นคูครับนี่ อาจารย์ชูเอามากองวันนี้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ เหวี่ยงขี้โคลนลงหลุมครับ โอ้โห ดูหลุม น่าจะลึกน่าดูนะ เนี่ย มีปลาหรือเปล่า มีปลาไหลหรือเปล่า เมื่อวานกวาดออกเพื่อว่าจะต้องการเอาดินแห้งขึ้นมาปั้นคูนะฮะ วันนี้เอาลงหลุมเลย เนี่ยแหละ ต้องใช้วิธีนี้แหละ ไม่งั้นแหละ เอาขี้โคลนไปเททิ้ง รถไถก็ดันยาก หน้างานก็จะยากขึ้นครับ ต้องใช้วิธีนี้แหละฮะ ขุดเอาดินแห้งมา แล้วเอาขี้โคลนลงหลุมไปแบบนี้ฮะ อ่ะ การทำงานก็ ยังคล่องตัวอยู่นะ น้ำมันนี่เขาว่ากินชั่วโมง หนึ่งไม่เกินสิบหกลิตรนะฮะ อยู่ประมาณนี้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ลิตรต่อชั่วโมงฮะ นี่วันนี้ขับโดยอาจารย์ชูฮะ บรรดาหกล้อดำก็ รอมาวิ่งนะ แต่ช่วงเช้านี่ขอ กวาดขี้โคลนลงหลุมก่อนนี่ ทีมงานหกล้อดำ จอดกันอยู่นี่กันหมดนะฮะ ประมาณ สามสี่ คันได้ฮะ รอวิ่งดินครับ แต่ขอกวาดขี้โคลนลงหลุมก่อน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า อาจารย์ชูคงจะไม่เหมือนหัวหน้าโจ้ยหรอกนะ ประเภทที่ว่าเอาขี้โคลนเหวี่ยงใส่เนี่ย <laughs> ถ้าไม่สนิท ถ้าสนิทกันนี่อาจจะโดนนะ เหมือนเอ็กดัมซิ่งนี่ โดนหัวหน้า อาจารย์ชูโดนแกล้งประจำครับ อาจารย์ชูแกล้งเอ็กดัมซิ่งประจำ แต่ผมนี่คงจะ คงจะไม่ทำหรอกนะ นี่ นี่ลงมาข้างล่างแล้ว บุ้งกีนี่ใหญ่จริงๆนะ เมื่อกี้นี่ผมก็สัมภาษณ์เสี่ยมิมแล้วว่า เป็นยังไงบ้าง บอกว่าเฮียสามันก็ พอได้อยู่ครับ รถใหม่ๆนะ ผมบอกแล้วไงว่ารถใหม่ๆอะไรก็ดีไปหมด แต่ระยะยาวนี่สิ ผมไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้ จะเป็นแบบไหนฮะ จะเป็นอย่างไรฮะ ระยะยาวการทำงานนี่ ผ่านไปสี่ปีไปแล้วห้าปีไปแล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ใหม่ๆนี่ผมยอมรับเลยฮะรถทุกยี่ห้อฮะ สุดจัดประหลัดบอกทุกยี่ห้อฮะ ใหม่ๆนี่ แต่สี่ห้าปีผ่านไปนี่ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างฮะ บุงกีใหญ่ๆนี่เหมาะกับการทำงานใหญ่ๆเลยนะ เพราะว่างานมันออกเร็วฮะ ไปได้เร็วมาก โอ้ กว่าจะเต็มหลุม ขี้โคลนที่กองไว้นี่ น่าจะหมดพอดีนะ ที่กองไว้ที่ปัดๆเป็นเนินๆขึ้นเมื่อวานเนี่ย น่าจะหมดพอดีนะ กวาดลงหลุมนี่ อย่าลืมนะ ต้องจำให้แม่นนะ ว่าตรงไหนเป็นหลุมมั่ง ไม่ใช่ว่า ลืมไปแล้วเดินตกลงหลุมนี่ยุ่งเลยงานเข้าอะ แต่ความจำแม็คโครคนขับนี่เขารู้อยู่แล้ว ว่าตรงไหนตรงไหน พยายามขุดให้มันอยู่ตรงมุมที่สุดอะ อยู่ตรงมุมที่สุดอะ เพื่อความปลอดภัยอาจจะได้ไม่ลืม เดี๋ยวเดินไปทางนู้นต่อ เนี่ย อี หกสองศูนย์ห้า เอฟ ครับ บางคนก็มองไปเลขหก บางคนก็มองไปเลขตัว G ฮะ นี่ น่าจะเป็น โอ้ โอ้ ขี้โคลนเริ่มหนาแล้วนะอาจารย์ชู นี่ ขี้โคลนฝั่งด้านซ้ายเริ่ม เริ่มท่วมแท็กแล้วนะ อ๋อ ไปบล็อกน้ำไปก่อน ไม่ให้น้ำมันไหลเข้ามาฮะ นี่นี่เดินไปบล็อกน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยมาควาดขี้โคลนลงต่อ แหมมันน่าจะมีปลาไหลเนาะ ขี้โคลนเยอะๆขนาดนี้ หรือว่า มันหมดไปแล้ว หาจนหมดไปแล้ว โอ้ ยังเดินลุยต่อนะ เดินลุยต่อ รถใหม่ๆอย่างนี้ตัวเดินนี่กำลัง เหลือกินอยู่แล้วฮะ อ่ะกดดูครับแข็งแข็ง ล่อแค่ถึงพื้นแข็งพอนะ นี่นี่นี่เดินลุยมาเลย หลุมนี่ก็ ความลึกก็น่าอยู่ประมาณสองเมตรกว่านะเกือบสามเมตรครับที่อาจารย์ชูขุดเอาดิน ขึ้นไปครับไปปั้นคูฮะมันต้องใช้ดินแห้งๆฮะปั้นคูฮะ กี่โกนอย่างนี้ปั้นยังไงก็ปั้นไม่อยู่ฮะ นอกจากแห้งถึงจะปั้นอยู่ถ้าเร็วๆอย่างนี้ยังไงก็ไม่อยู่หรอก เป็นเครือข่ายเดียวกับเจ้าวันโวนะ เอฟ ซี ให้ข้อมูลมาฮะ แต่เปลี่ยนชื่อเองฮะ น่าจะผลิตจากประเทศจีนหรือเปล่า ยี่ห้อรุ่นนี้โอ้โหเดินมาเลยครับกดฮะ ลุยเลยไม่กลัวอยู่แล้วรถใหม่ นี่เดินลุยเลยครับนี่ <laughs> โอ้ สำรวจมาจนทั่วอยู่แล้วอาจารย์ชูว่า สระแห่งนี้เดินจนทั่วแล้วฮะ ดันครับบีบน้ำครับบีบน้ำมันออกไปห่างๆไม่ให้เข้ามาใกล้ฮะ ตักใส่หกล้อนี่ผมว่าสี่ตักนี่แทบจะล้นหกล้อเลยนะมุงกี้ใหญ่ๆขนาดนี้ ตักอุ้มๆเนี่ยโอ้โหสี่มุงกี้นี่เต็มเลยผมว่า ตักดินใส่หกล้อดำฮะ อ่ะเริ่มดึงไล่มาแล้วฮะ เริ่มกวาดลงมาแล้วเข้ามาใกล้ๆฮะเข้าใกล้มาใกล้ๆหลุมฮะ ข้างในตัวเก๋งนี่เหมือนกันเลยนะเหมือนกับวอลโว่เลย เครื่องเครื่องนี่ คล้ายกันมากเลยฮะ SDLG ฮะ เอามาให้ทีมงานโทรหนึ่งเสียตินได้ทดลองใช้ฮะอาทิตย์หนึ่ง นี่ก็เข้าวันที่สองแล้วนะ ทำอะไรได้รีบทำเลย เขาให้มาทดลองแล้ว ให้ดูสมรรถภาพเลยฮะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยคงเห็นแน่นอนครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อ่ะนี่ แบะลงไป ลงหลุมไป อืม หกล้อรอก่อนนะ เห็นผมไปนั่งคุยกับบรรดาหกล้อนู่น อยู่นู่นครับ อยู่นู่นยสุ นั่งกันรอฮะ รอครับ ว่าบ่ายๆจะได้วิ่ง ไม่ใช่บ่ายๆมาฝนมาอีกเลย แต่ก็ไม่แน่นะกรมอุตุว่า โซนแถวบ้านผม ท้องฟ้าเริ่มโปรดเริ่มปลอดโปร่งแล้ว ฝนเริ่มเบาบางลงแล้วฮะ โอ้โห หลุมนี่ จุขี้โคลนได้เยอะเหมือนกันนะ นี่เอาใส่เข้าไป เหยียบมาห่างๆหน่อยฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้หมายถึงว่าผมเนี่ยอาจจะโดนขี้โคลนก็ได้กระเด็นใส่ ก็เลยขยับถอยหลังออกมาหน่อยๆออกมาหน่อยฮะ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามน้องใหม่นะ SDLG ครับ เอามาให้ทีมงานโทษหนึ่งได้ทดลองใช้ฮะ ว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง จะได้เผยแพร่ข้อมูลให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับรู้ฮะหลังจากใช้งานมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeamสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ